ขึ้นแฟชั่นสีฟ้าหาได้จากร้านค้านะครับผมต้องที่ร้านค้าก่อนนะ อาจจะแหลกหน่อยนะครับผมนิดนึง นี่ครับผมรวม ไอเทมสีเขียวสุดจืดนะครับผม ผมชนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาไปดูกิจกรรมใหม่นะครับผมก่อนที่จะไปดูลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม
เอาเร็ว ทุบโป๊ะแตก
งน
นน
นี่นะครับว่าเป็นแลกเปลี่ยนกล่องแห่งนิรันดรนะครับผม ก็จะมีเป็น skin ice wall เขียวนะครับผม นะครับผม แล้วก็เป็น skin รถนะครับผม เป็น skin รถ สปอร์ตนะครับผม แล้วก็เป็นชุดผู้ชายสีเขียวนะครับผม แล้วก็จะเป็นชุดสี ฟ้ากับชุดสีเหลืองแล้วก็เป็นมีดแล้วก็เป็นท่า Booyah นะครับผมท่า Booyah 30เพชรนะครับผมเอ้ย30โทเค็นนะครับผม เป็นโทเค็นเหรียญแฟชั่นสีฟ้านะครับผมเป็นแฟชั่นสีฟ้าหาได้จากร้านค้านะครับผมต้องที่ร้านค้าก่อนนะ อาจจะแหลกหน่อยนะครับผมนิดนึง นี่ครับผม รวม ไอเทมสีเขียวสุดจืดนะครับผม จืดแบบ แล้วเป็นกล่องละ25เพชรนะครับผมมีไอวอล ถาวรแล้วก็มีเป็นทรงผมของชุดต่างๆนะครับผม แล้วก็เป็นชุดมี skin รถสปอร์ตด้วยนะครับผม นี่ เท่อยู่นะ ก็เป็น อะไรต่างๆเป็นชุดนะครับผมแล้วก็เป็นมีด มีกระเป๋านะครับผมมีกระเป๋าด้วยนะ นี่ครับผมแล้วก็มี เป็นร่มด้วยนะครับผม ร่มกับสเก็ตบอร์ดนะครับผมแล้วก็เป็นโทเค็นนะครับผม เหรียญแฟชั่นสีฟ้านะครับผมหาได้จากร้านค้านะครับผมกล่องละ25เพชรเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากเล่นกับผมผมจะทิ้ง UID ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมแล้วก็จะปักหมุดไว้ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย